ก็มีข่าวอุบัติเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์เครนก่อสร้างถล่ม2ครั้งซ้อนภายในวันเดียว แล้วก็ จากบริษัทเดียวกันเนี่ยมันทำให้เราต้องหยุดแล้วถามเลยครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับมาตรฐานความปลอดภัยในประเทศนี้ เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2569 เริ่มที่อำเภอสีคิ้วโคราช เครนในโครงการรถไฟความเร็วสูงถล่มทับขบวนรถไฟเลย มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ แล้วยังไม่ทันข้ามวันดีเลยครับ เช้าวันต่อมาที่ถนนพระราม 2 เครนก่อสร้างทางด่วนก็ถล่มลงมาทับรถยนต์อีก มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บซ้ำอีกครั้ง และอย่างที่บอกไป จุดร่วมที่น่าตกใจของทั้งสองโศกนาฏกรรมนี้ก็คือ ผู้รับเหมาเป็นบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์
ใช่ค่ะ แล้วที่มันน่าเศร้ากว่านั้นก็คือสำหรับคนใช้ถนนพระราม 2เรื่องแบบนี้มันแทบจะไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือความรู้สึกสิ้นหวังมากกว่า เพราะมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาตั้งฉายากันว่า ถนนเจ็ดชั่วโคตรไปแล้ว
โหคำนี้แรงมากนะครับ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะคะ คือตัวเลขสถิติมันยืนยันความรู้สึกของประชาชนได้จริง ๆ ข้อมูลจากสภาผู้บริโภคที่เก็บรวบรวมไว้เนี่ย บอกว่าแค่ช่วง 20 เดือนตั้งแต่ต้นปี 67 ถึงสิงหา 68 เกิดเหตุบนถนนเส้นนี้ไปแล้ว 9 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 คน บาดเจ็บอีก 44 คน
9 ครั้งใน 20 เดือน บนถนนแค่เส้นเดียว แค่ฟังก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติอย่างรุนแรงแล้วนะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยอุบัติเหตุใหญ่ทุกๆ 2 เดือนกว่าๆเลย
ถูกต้องค่ะ และนั่นเป็นแค่ข้อมูลจากฝั่งผู้บริโภค ถ้าไปดูข้อมูลของกรมทางหลวงเอง ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะคะ ตัวเลขจะน่าตกใจยิ่งกว่านั้นอีก เขาบอกว่าตั้งแต่ปี 61 จนถึงมีนาคม 68 บนถนนพระราม 2 เกิดอุบัติเหตุไปแล้วมากกว่า 2,500 ครั้ง
2,500
ค่ะ เสียชีวิต 143 ราย บาดเจ็บอีกเกือบ 1,500 คน ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนว่านี่คือภาวะวิกฤต ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าพอเกิดเรื่องซ้ำซ้อนขนาดนี้ ภาครัฐเขาขยับตัวกันยังไง มีเครื่องมือทางกฎหมายอะไรในมือบ้าง แล้วที่สำคัญที่สุดในมุมมองทางวิชาการจริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยมันป้องกันได้ไหม หรือเราต้องยอมรับชะตากรรมกันต่อไป
ปฏิกิริยาจากฝั่งรัฐบาลหลังเกิดเหตุครั้งล่าสุดนี้ ถือว่ามาเร็วและแรงมากนะครับ ทันทีที่ข่าวมันออกมาท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูลก็มีคำพูดหลุดออกมาทันทีเลยว่า ฮ่าไม่รู้จะพูดยังไงเจ้าเดิมเหรอ
อืม
ซึ่งคำพูดสั้นๆ นี่มันสะท้อนความรู้สึกเหนื่อยหน่าย แล้วก็โกรธของคนในสังคมได้ดีมาก และมันก็ไม่ได้จบแค่การบ่นนะครับ ความขึงขังนี่ตามมาทันทีเลย ท่านเรียกประชุมด่วนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนั้นเลย
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือ สิ่งที่ท่านนายกพูดในที่ประชุม มันเผยให้เห็นความคับข้องใจที่มีต่อระบบราชการไทยอย่างชัดเจนเลย ท่านบอกว่าที่ผ่านมาพอเกิดเรื่องมันเหมือนกับโยนความรับผิดชอบกันไปมา
อืม
พอไปถามหน่วยงานเจ้าของโครงการ ก็บอกว่าอำนาจขึ้นบัญชีดำผู้รับเหมาเป็นของกรมบัญชีกลาง พอไปถามกรมบัญชีกลางก็บอกว่าต้องให้หน่วยงานต้นเรื่องเสนอขึ้นมาก่อน มันก็ติดขัดวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ จนไม่มีใครต้องรับผิดชอบอย่างจริงจัง
เหมือนเป็น bureaucratic loop หรือวงจรของระบบราชการที่มันไม่มีวันจบสิ้น ทุกคนก็ทำงานตามขั้นตอนของตัวเองไป แต่ไม่มีใครมองภาพรวมว่าสุดท้ายแล้วปัญหามันไม่ถูกแก้เลย
ใช่เลยค่ะ และท่านนายกก็เหมือนจะพยายามทลายวงจรนี้ให้ได้ ท่านย้ำในที่ประชุมเลยว่า รัฐบาลยังมีอำนาจเต็ม ไม่ต้องอ้างว่าเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วจะทำอะไรไม่ได้ ปัญหาความปลอดภัยของประชาชนมันรอไม่ได้ ซึ่งมันก็นำไปสู่ผลสรุปของการประชุมที่ท่านนายกออกมาแถลงด้วยตัวเองเลยค่ะว่า สั่งกระทรวงคมนาคมให้ไปดำเนินการบอกเลิกสัญญากับผู้รับจ้างใน2โครงการที่เกิดเหตุทันที
การบอกเลิกสัญญาในทางปฏิบัติมันรุนแรงแค่ไหนครับ
มันคือจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่รุนแรงที่สุดเลยค่ะ คือการนำไปสู่การพิจารณาขึ้นบัญชีดำหรือ blacklist ซึ่งจะทำให้บริษัทนี้ไม่สามารถประมูลงานของรัฐได้อีกในอนาคต
ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ท่านนายกพูดชัดเจนว่า ถ้าต้องหาผู้รับเหมารายใหม่ มาทำโครงการต่อ แล้วค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น ส่วนต่างตรงนั้น รัฐจะไปไล่เบี้ย ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากผู้รับจ้างรายเดิมด้วย
โอ้โห
ถือเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวมากว่า ครั้งนี้ไม่ยอมให้เรื่องเงียบแน่ๆ
ขณะที่รัฐบาลกำลังแสดงท่าทีแข็งกร้าวแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็มีเรื่องที่บังเอิญจนน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้น เพราะว่าแหล่งข่าวของเราชี้ให้เห็นว่าก่อนเกิดเหตุเครนถล่มตีสีคิ้ว แค่เพียงวันเดียว วันที่ 13 มกราคม 2569 ราชกิจจานุเบกษาเพิ่งจะเผยแพร่กฎกระทรวงฉบับใหม่ ที่หลายคนเรียกว่าสมุดพกผู้รับเหมาออกมาพอดีเป๊ะเลย คำถามคือมันคืออะไร แล้วมันจะมาช่วยแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีหรือเปล่าครับ
สมุดพกผู้รับเหมาถ้าจะอธิบายง่ายที่สุดนะคะ มันก็เหมือนสมุดพกของนักเรียนเลยค่ะ
ครับ
เป็นระบบที่รัฐจะใช้ติดตามแล้วก็ประเมินพฤติกรรมของผู้รับเหมาที่ทำกับรัฐทุกรายค่ะ ถ้าทำดีก็ได้ดาว ถ้าทำไม่ดีก็ถูกตัดคะแนน ซึ่งคะแนนพวกนี้จะมีผลโดยตรงกับการทำธุรกิจในอนาคตเลย เป็นการสร้างประวัติที่ติดตัวผู้รับเหมาไป ไม่ใช่แค่จบเป็นเคสเคสไปแล้วก็ลืมเหมือนที่ผ่านมา
น่าสนใจมากครับ และในทางปฏิบัติมันลงโทษยังไงได้บ้างครับ สมมุติว่าถูกตัดคะแนนเยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
บทลงโทษมันมีหลายระดับและชัดเจนขึ้นมากค่ะ อย่างแรกเลยคือการปรับลดระดับชั้น คือผู้รับเหมาของรัฐจะมีการแบ่งชั้นตามศักยภาพและผลงาน ถ้าคุณทำงานแย่ ทำงานล่าช้า ไม่ปลอดภัย ก็จะถูกลดชั้นลงมา
อื
พอถูกลดชั้น คุณก็จะหมดสิทธิ์เข้าไปประมูลโครงการใหญ่ ๆ ที่มีมูลค่าสูง ๆ ไปโดยปริยาย เหมือนโดนลดขั้นในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ แต่ที่รุนแรงกว่านั้นคือการเพิกถอนชื่อ หรือการแบล็คลิสต์ที่จริงจังกว่าเดิมมาก
จริงจังกว่าเดิมนี่ยังไงครับ
คือกฎหมายใหม่ระบุโทษไว้ชัดเจนเลยค่ะ เช่น ถ้าตรวจพบว่าทุจริต หรือใช้เอกสารปลอมเพื่อมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้รับเหมา โทษคือแบนยาว 10 ปีเลย ไม่มีลดหย่อน
10 ปี
และที่ตรงกับกรณีที่เราคุยกันอยู่ก็คือ ถ้าคุณทำงานโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จนทำให้มีคนเสียชีวิต คุณจะถูกเพิกถอนชื่อทันที และต้องรอไปอีก 2 ปีถึงจะมีสิทธิ์ยื่นขอขึ้นทะเบียนใหม่ได้ ซึ่ง 2 ปีในโลกธุรกิจนี่ถือว่านานมากนะคะ อาจจะทำให้บริษัทเจ๊งไปเลยก็ได้
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แล้วก็น่าจะแก้ปัญหาที่รากเหง้าได้เลยนะครับ แต่ผมมีคำถามสำคัญเลยคือ กฎหมายแบบนี้มันจะมีผลย้อนหลังกับโครงการที่ทำสัญญาไปแล้วอย่างพระราม 2ได้ไหมครับ หรือว่าเป็นมาตรการสำหรับอนาคตอย่างเดียว
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ และก็เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของมาตรการนี้เลยคำตอบคือไม่มีผลย้อนหลังค่ะ
อ๋อ
กฎหมายนี้จะใช้บังคับกับสัญญาที่ลงนามกันตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เป็นต้นไปเท่านั้น นั่นหมายความว่า โครงการที่พระราม 2หรือที่สีคิ้ว ซึ่งเซ็นสัญญากันไปนานแล้ว ไม่สามารถนำกฎกระทรวงฉบับนี้มาใช้ลงโทษได้ทันที
อ้าว กลายเป็นว่าเรามีเครื่องมือที่ทันสมัย และทรงพลังมากอยู่ในมือ แต่มันก็มาสายเกินไปสำหรับโศกนาฏกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้น มันเลยอดตั้งคำถามไม่ได้เลยนะครับว่า ทำไมเครื่องมือที่สำคัญขนาดนี้ถึงเพิ่งจะคลอดออกมา ทั้งที่ปัญหาการก่อสร้างที่ไม่มีคุณภาพ มันอยู่กับเรามานานมากแล้ว
ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่บทความวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งชี้ให้เห็นเลยค่ะว่า แนวคิดเรื่องสมุดพกผู้รับเหมาเนี่ยถูกผลักดันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว แต่ก็ติดขัดล่าช้าอยู่ในกระบวนการของหน่วยงานราชการมาตลอด
อือหือ
ซึ่งก็มีการตั้งคำถามไปถึงกระทรวงคมนาคม ที่เป็นผู้ดูแลโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของประเทศมาทุกยุคทุกสมัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปล่อยให้เกิดสุญญากาศทางกฎหมายในเรื่องที่สำคัญขนาดนี้มานาน จนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงเพิ่งจะผลักดันกฎหมายนี้ออกมาได้สำเร็จ
เราเห็นแล้วว่าภาครัฐพยายามแก้ปัญหาด้วยกฎหมาย ซึ่งก็เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ คือการลงโทษเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้ว แต่มันน่าสนใจมากครับที่แหล่งข้อมูลอีกชิ้นของเรา ซึ่งเป็นงานวิจัยทางวิศวกรรมศาสตร์ บอกว่าจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดโศกนาฏกรรมก่อนเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ นี่คือมุมมองที่เปลี่ยนเกมไปเลย เราจะขยับจากการพูดเรื่องกฎหมายและการเมือง มาสู่เรื่องของหลักการทางวิศวกรรมล้วนๆ จากการค้นคว้าอิสระของปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ศึกษาเรื่องการประเมินความเสี่ยงในงานรื้อถอนทาวเวอร์เครนโดยเฉพาะเลย ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งในงานวิจัยนี้คือ ข้อสรุปที่บอกว่า อุบัติเหตุเหล่านี้ไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันเป็นความเสี่ยงที่สามารถจัดการได้
คำว่าจัดการได้นี่หมายความว่ายังไงครับ ในเมื่อการทำงานกับเครื่องจักรขนาดใหญ่บนที่สูง มันก็ต้องมีความเสี่ยงสูงเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ความเสี่ยงมันมีอยู่จริง งานวิจัยก็ระบุชัดเจนว่าขั้นตอนต่างๆ ในการรื้อถอนเครนมีความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวัง ไปจนถึงระดับสูง แต่ประเด็นสำคัญที่งานวิจัยค้นพบคือ ความเสี่ยงเหล่านั้นมันไม่ได้สูงจนควบคุมไม่ได้เลย มันอยู่ในระดับที่ถ้าเรามีขั้นตอน มีมาตรการป้องกันที่ถูกต้องรัดกุม ก็สามารถจัดการกับมันได้
อ๋อ
ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวความเสี่ยง แต่อยู่ที่การจัดการความเสี่ยงที่ล้มเหลว และที่น่าตกใจที่สุดคือ งานวิจัยพบว่าแค่เรานำมาตรการป้องกันและควบคุมความเสี่ยงที่เหมาะสมมาใช้อย่างจริงจังนะคะ เราจะสามารถลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นลงได้ถึง 50%
50%นั่นคือตัวเลขที่มหาศาลมากนะครับ มันคือครึ่งหนึ่งของชีวิตคนที่ต้องสูญเสียไปเลยนะ และมาตรการที่ว่ามันคืออะไรครับ มันซับซ้อนขนาดไหนถึงไม่มีใครนำมาใช้กัน
ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันเป็นหลักการพื้นฐานที่คนในวงการวิศวกรรมความปลอดภัยรู้จักกันดีอยู่แล้ว งานวิจัยสรุปมาตรการออกมาเป็น 3 ด้านหลักๆ หรือที่เรียกกันง่าย ๆ ว่าหลัก 3E E ตัวแรกคือ engineering หรือด้านวิศวกรรม ซึ่งก็คือการใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องและมีคุณภาพ
ครับ
เช่นการปรับปรุงอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือ PPE ให้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่มีให้ครบตามกฎหมาย แต่ต้องมั่นใจว่าหมวกนิรภัยมันกันกระแทกได้จริง สายรัดนิรภัยไม่เปื่อยยุ่ย หรือตะข่ายกันของตกมันแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้จริง ๆ
ก็คือไม่ใช่แค่มี แต่ต้องดีและใช้ได้จริง
ถูกต้องค่ะ E ตัวที่ 2 คือ education หรือด้านการศึกษา เรื่องนี้สำคัญมาก คือการจัดอบรมให้ความรู้กับคนงานอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ตอนเริ่มงานแล้วจบไป แต่ต้องทบทวน ต้องซ้อมแผนฉุกเฉิน ต้องทำให้แน่ใจว่าคนที่กำลังควบคุมเครนมูลค่าหลายสิบล้านบาทอยู่บนฟ้า เขารู้จริง ๆ ว่าคันโยกแต่ละอันทำงานยังไง ถ้าเกิดเหตุขัดข้องต้องทำอะไรก่อนหลัง ไม่ใช่ปล่อยให้เรียนรู้กันหน้างานตามยถากรรม
และ E ตัวสุดท้ายล่ะครับ
E ตัวสุดท้ายแล้วอาจจะสำคัญที่สุดในบริบทสังคมไทยนะคะ คือ enforcement หรือการบังคับใช้กฎระเบียบอย่างจริงจัง การมีกฎมีคู่มือความปลอดภัยที่เขียนไว้อย่างสวยหรูอยู่บนกระดาษ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าหน้างานจริง วิศวกรคุมงานหรือโฟร์แมนยอมปล่อยปละละเลย เพื่อเร่งงานให้เสร็จทันเวลา
อืม
การบังคับใช้กฎหมายคือการทำให้ทุกคนตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง จนถึงคนงานหน้าสายงานเข้าใจตรงกันว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน และถ้าใครฝ่าฝืนจะต้องมีบทลงโทษที่เด็ดขาดไม่มีการอะลุ่มอล่วย
พอฟังแบบนี้แล้วมันชัดเจนมากเลยนะครับว่า ในทางวิชาการและวิศวกรรม โศกนาฏกรรมเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องที่ป้องกันไม่ได้เลย
แต่มันคือผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ของความล้มเหลวในการนำองค์ความรู้พื้นฐานเหล่านี้ไปปฏิบัติใช้อย่างจริงจัง
ใช่เลยค่ะ มันคือความล้มเหลวในการจัดการความเสี่ยง ทั้งๆที่เรามีทั้งองค์ความรู้และแนวทางปฏิบัติ ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลอยู่ในมืออย่างชัดเจน
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ได้ว่า เราเริ่มต้นจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญ2ครั้งซ้อน ที่นำไปสู่การตอบสนองอย่างแข็งกร้าวจากรัฐบาล ซึ่งในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของระบบรัฐที่เฉื่อยชา และช่องว่างของกฎหมายใหม่ที่อาจจะออกมาไม่ทันการ และสุดท้ายเราก็มาจบที่ข้อเท็จจริงทางวิศวกรรมที่บอกกับเราอย่างตรงไปตรงมาว่า โศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วมันป้องกันได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขบคิดมาก ๆ เลย แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้มันชี้ไปในทางเดียวกัน คือมันมีทั้งการตอบสนองทางการเมืองที่ดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังขึ้น มีเครื่องมือทางกฎหมายใหม่ที่กำลังจะถูกนำมาใช้ และมีองค์ความรู้ทางวิศวกรรมที่บอกวิธีป้องกันไว้อย่างชัดเจน แต่มาตรการใหม่ก็ไม่มีผลย้อนหลัง ส่วนแนวทางป้องกันที่มีอยู่แล้วก็ต้องการการนำไปใช้อย่างจริงจัง สิ่งนี้มันเลยทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า ในเมื่อเรามีความรู้มีเครื่องมือที่จะป้องกันโศกนาฏกรรมเหล่านี้ได้ มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับระบบของเราที่ดูเหมือนว่าความรู้และเครื่องมือเหล่านั้น มักจะถูกหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นและใช้งานอย่างจริงจัง ก็ต่อเมื่อมีเลือดและน้ำตาของผู้คนสังเวยไปแล้วเท่านั้น